เราไปดูต่อคนเกิดปีแพะ มาแล้วครับ ดาวการลงทุนเกินกำลังคือเพียงใช้ ลงทุนเกินกำลังคือกล้าไงครับ อ่าดังนั้นเราสังเกตคนที่อยู่ๆผัวมีเมียน้อยเนี่ยอยู่ๆมันกล้าไงเพราะเมียน้อยมันสวยมันเด่นมันอะไรเนี่ยไอเมียหลวงลำบากมาด้วยกันน่ะมันคือเจี้ยใช้มาแล้วครับนี่คือเพียงใช้มาเจอปีเกียงพวกยุเฮ้ย เอาเลย มันลงทุนแล้วกำไรแน่นอนเออเพราะฉะนั้นคนเกิดปีแพะอย่าเชื่อคนข้างๆเกินไปของแท้พี่ลุยเลยครับ มันเป็นของแท้ครับ อ่าไม่ต้องผ่านบอยท่าประจันผมดูรู้ <laughs> ระวังถูกหลอกคนเกิดปีแพะให้ระวังการเงินเสียหาย ถูกคนกันเองต้มและใส่ร้าย พอเราซื้อแล้วมันไม่รับผิดชอบ <laughs> นั่นแพะต้องระวังนะเสียหายการเงินครับ